พอวันหนึ่งที่ลูกโป่งแห่งความอดทนมันทนไม่ไหวแล้วมันก็จะระเบิดออกมาครับสุดท้ายเราก็เลิกลาแล้วก็หย่าร้างกันไปสุดท้ายแล้วก็ทิ้งปัญหาให้ไว้กับใครสักคนเบื้องหลังที่เราเรียกว่าลูกนะครับ ถ้าวันนี้นะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกับใครสักคนอยู่นะครับแล้วก็กำลังจะตัดสินใจครั้งหนึ่งที่สำคัญของชีวิตด้วยการที่คุณจะเลือกคนที่คุณกำลังคบหาอยู่เพื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตัวเองนะครับ คำถามก็คือว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่คุณกำลังคบหาอยู่เนี่ยคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่วันนี้นะครับก็มีใครหลายคนนะครับที่โชคดีได้เจอคนที่ใช่แล้วก็ได้ไปต่อได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับแต่ว่าหลายคนก็โชคไม่ดีครับเจอคนที่ไม่ใช่ทำให้ชีวิตมีปัญหามากมายสุดท้ายก็หย่าร้างแล้วก็แยกทางกันไปครับวันนี้นะครับผมมี2เคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนนะครับ เราควรเลือกคนที่ใช่ยังไงดีครับ เคล็ดลับที่1นะครับให้เลือกคนที่มีทัศนคติระดับเดียวกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าเรื่องแนวคิดการใช้ชีวิตต่างๆมุมมองการงานการเงินครับให้มันเป็นแนวทางเดียวกับเรานะครับเพราะว่ามันจะช่วยในการผลักดันในการสร้างครอบครัวให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุขครับข้อนี้สำคัญมากๆนะครับทัศนคติก็เหมือนกับคลื่นความถี่ของวิทยุนะครับมันต้องเป็นคลื่นระดับเดียวกันนะครับมันจึงจะสื่อสารและสามารถพูดคุยกันได้แต่ถ้ามันเป็นคลื่นคนละระดับทัศนคติคนละระดับเดียวกันครับมันจะมีทางที่จะสื่อสารกันได้นะครับถ้าคลื่นทัศนคติหรือว่าคลื่นความถี่ที่มันอยู่ระดับเดียวกันนะครับแม้ในวันที่มันอาจจะเกิดพายุฝนหรือปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตเรานะครับมันก็ยังคงจะสื่อสารและพูดคุยกันได้แต่ถ้าคลื่นความถี่นั้นนะครับมันเป็นคนละคลื่นกันนะครับ ต่อให้ไม่มีพายุฝนหรือว่าปัญหาอะไรก็เข้ามาปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตกันแล้วแต่นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยและสื่อสารกันได้อยู่ดีเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินเสียงของกันและกันเลยเคล็ดลับที่2นะครับให้เลือกคนที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกเป็นตัวเองมากที่สุดนะครับนั่นก็หมายความว่าคนที่ เราอยู่ด้วยนะครับต้องสามารถรับข้อเสียเราได้นะครับย้ำนะครับสามารถรับข้อเสียเราได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะการที่เขาสามารถรับข้อเสียเราได้แล้วเราก็รับข้อเสียเขาได้นะครับมันทำให้เราทั้งสองคนครับได้เป็นตัวเองมากที่สุด เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าการที่ทุกคนได้เป็นตัวเองครับเวลาที่อยู่กับใครตลอดเวลาอยู่กับใครทุกวันครับมันทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจรู้สึกไว้ใจกันรู้สึกเชื่อมั่นต่อกันรู้สึกเชื่อใจกันนะครับแต่ถ้าคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกอึดอัดนะครับรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ได้เป็นตัวเองครับแล้วเราก็ต้องประดิษฐ์ตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เป็นใครอีกคนที่ไม่ใช่เรานะครับเพื่อให้เขายอมรับเพื่อให้เขาพอใจเพื่อให้เขามีความสุขครับอันนี้ครับมันจะทำให้เราเหนื่อยแล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะประดิษฐ์ตัวเองได้นานนะครับ มันก็เหมือนกับลูกโป่งที่เราเติมลมแห่งความกดดันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับพอวันหนึ่งที่ลูกโป่งแห่งความอดทนมันทนไม่ไหวแล้วมันก็จะระเบิดออกมาครับสุดท้ายเราก็เลิกลาแล้วก็หย่าร้างกันไปสุดท้ายแล้วก็ทิ้งปัญหาให้ไว้กับใครสักคนเบื้องหลังที่เราเรียกว่าลูกนะครับ จำไว้นะครับว่าเรามีหัวใจดวงเดียวนะครับเราไม่สามารถที่จะให้ใครเข้ามาล้อเล่นซ้ำๆได้นะครับ นี่คือความปรารถนาดีและข้อคิดจากหมอมิตรนะครับขอทุกคนมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าต่อไปสวัสดีครับ